สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกช่องทาง Social Media เป็นยังไงในที่สุดเราก็มาถึงคาเพล่ากันจนได้นะคะ โอเคค่ะ พี่หญิงก็มาถึงโรงแรมคาเพล่าแล้ว ก้าวแรกที่ลงจากเรือ อบอุ่นไม่เคยเปลี่ยนแปลง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพี่หญิงถึงหลงรักคาเพล่ามาโดยตลอดนะคะ มาถึงโรงแรมแล้วนี่ค่ะ คุณนิดกับคุณตูมตามน่ารักมาก มี welcome drink ให้พี่หญิงอ่ะคิดดูดิแบบว่าขนาดว่าเราไม่ได้มาบ่อยๆนะ โอ้ยแบบ พนักงานที่นี่ทุกท่านน่ารักมาก พี่หญิงไม่รู้จะพูดคำว่าน่ารักแบบไหน พี่หญิงก็ไม่ได้มาบ่อยนะคะ ปีหนึ่งอาจจะมาครั้งสองครั้ง เนื่องจากจะต้อง นั่งเรือคือใช้เวลาค่อนข้างเยอะจากในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอดีวันนี้พี่หญิง มาทำธุระแถวนี้ก็เลยได้จังหวะที่ได้มา เยี่ยม พี่หญิงจะใช้คำว่าอะไรดี พนักงานที่พระนคร กระทั่งแอดมินของคาเพล่าคือเขาน่ารักมากอะพี่หญิงไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนนะคะ แต่ก็คือ the best ที่สุดของการบริการจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเขียนรีวิวบน TripAdvisor ให้ทุกท่านเลยนะคะ เสียดายวันนี้ไม่เจอคุณต้นข้าวอีกแล้ว ไม่เจอกันเป็นปีแล้ว ถ้าคุณต้นข้าวเข้ามาดูคลิปฝากพี่หญิงคิดถึงนะ <laughs> โอเคค่ะ ถ้ามีโอกาสจะได้เจอกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรา วันนี้พอดีพี่หญิงมาทำธุระแถวนี้ แล้วก็ได้รับ แจ้งจากทางแอดมินของคาเพล่านะคะ คือแอดมินคาเพล่าน่ารักมาก แอดมินเปรียงก้า แอดมินดีนะคะ แอดมินแนนซี่ สุดยอด สุดยอดจริง ๆ อันนี้ถ้าทางผู้บริหารของคาเพล่าเข้ามาเยี่ยมชม อันนี้หญิงฝากชมจากใจเลยนะคะ ว่าพนักงานทุกท่าน The best สมกับความเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในโลกของปี 2024 จริง ๆ ค่ะ โอเค ก็พี่หญิงก็ อยากจะมาทานส้มตำซั่วมากนะคะ เพราะว่าพี่หญิง อะไรเป็นจานโปรด ส้มตำซั่วแล้วอะไรอ่ะ คือเครื่องอย่างเยอะอ่ะ คุณผู้ชมที่รัก เดี๋ยวพี่หญิงจะ เก็บคลิปของส้มตำซั่วของโรงแรม คาเพล่าห้องอาหารพระนครของโรงแรมคาเพล่ามาฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทาง Social Media นะคะ ก็วันนี้พี่หญิงก็เลยได้แวะมา โรงแรมคาเพล่าเป็นเหมือนห้องอาหารพระนครเนี่ยเป็นเหมือน พี่หญิง จะใช้คำว่าอะไรดี คือนอกจากอโนมาแกรนด์แล้วที่เหมือนบ้านของพี่หญิงนะคะ ที่นี่ก็เหมือนบ้านหลังที่3คือมาทีไรแล้วก็จะอบอุ่นทุกครั้ง ได้รับการต้อนรับแบบ เนี่ยมาถึงไม่ต้องพูดอะไรเลยดูสิ คุณนิดยกมาให้ <laughs> คุณนิดบอกว่าเป็น welcome drink คุณตูมตามก็มาถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ย คือพนักงานทุกท่านน่ารักมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมพี่หญิงหลงรักคาเพล่ามาโดยตลอดนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรานะคะ ก็วันนี้ เดี๋ยวถ้า ไม่น่าจะมี sunset แล้วอ่ะพี่หญิงดูแล้วนะคะ คือท้องฟ้าอึมๆคึมๆแล้ว ก็เดี๋ยวจะเก็บวิวมาฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทาง Social Media เหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็นี่ มาแล้วนะคะ Highhats Princess Collection Bag เจ้าหญิงมาแล้วนะคะ สดสดร้อนๆนะคะ คุณผู้ชมที่รักดูซะก่อนเป็นยังไง คืออย่าให้พี่หญิงบรรยายเลย สวยงามมากมาย คือแบบว่าสดสดร้อนๆ เพิ่งส่งถึงมือพี่หญิงนะคะ วันนี้พี่หญิงมาทำธุระแถวนี้ก็เลยพก Princess Diana นะคะ ยังเป็นเจ้าหญิงในดวงใจของพี่หญิงตลอดกาลนะคะ มา ที่คาเพล่าด้วยกันนะคะ สวยมากคุณผู้ชมที่รักขาด้านในบุผ้านะคะ มี ตรงนี้เป็น อะไรอะ pink gold นะคะ เป็นสี pink gold มีมุก มีน้องหมี มีลูกไม้ หูจับเนี่ยเป็นงานหวาย handmade นะคะ แล้วก็ หุ้มด้วยลูกไม้สีขาว oh my god สวยงามมากมายนะคะ ฝีมือคนไทยเรานี่ถือได้ว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ โอเค ก็ Highhats Princess Collection กำลังจะทยอยมาให้คุณผู้ชมที่รักทุกช่องทาง Social Media ได้ชมกันเร็วๆนี้นะคะ ก็ฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทาง Social Media ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนพี่หญิงนึกก่อนBvlgari pop-up ของ Bvlgari ที่เซ็นทรัลชิดลมเดี๋ยวพี่หญิงดูก่อนนะคะ ถ้า มีโอกาสแล้วพี่หญิงสะดวก จะแวะไป เก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทาง Social Media นะคะ มีความปลาบปลื้มเล็กน้อยเพราะว่าน้องลิซ่าเป็น แหมใช้คำว่าเจ้าของได้ไหม <laughs> นะคะ ก็น้องลิซ่าก็เป็นผู้หญิงน้องเป็นผู้หญิงไทยที่เก่งมากไปถึงระดับโลกได้เนี่ย มีความเขาเรียกอะไรอ่ะ พี่หญิงมีความภาคภูมิใจ ในตัวน้องมากๆ คือแบบสุดยอดอ่ะ เป็นควีนจริงๆ สุดยอดน้องเก่งมากนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าพี่หญิงสะดวกจะ ไปเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทาง Social Media นะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่หญิง จะทานข้าวแล้วไม่ใช่ข้าวสิ ส้มตำซั่วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่หญิงดูค่ะ ถ้าสะดวก พี่หญิงอาจจะขึ้นไปดื่มบนสเตล่านิดหน่อย แล้วแน่นอน ถ้าได้ขึ้นไปดื่มบนสเตล่าจะเก็บดนตรีสดมาฝากคุณผู้ชมที่รักของ Highhats ทุกช่องทาง Social Media ขอบพระคุณมากสำหรับทุกๆการติดตาม ขอบพระคุณมากสำหรับทุกๆกำลังใจ 500,000 กว่าวิวนะคะ 6,000 กว่าไลค์พี่หญิงเริ่มมาจาก0วิวจาก0ไลค์มาจนถึงวันนี้ได้ Highhats มีวันดีๆแบบนี้ได้ เพราะกำลังใจจากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทาง Social Media พี่หญิงขอบพระคุณมากไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค คุณผู้ชมที่รัก แล้วเดี๋ยวพบกับพี่หญิง ในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากติดตาม Highhats Princess Collection ที่กำลังจะทยอยมาให้คุณผู้ชมที่รักได้ชมกันในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกับพี่หญิงและ Highhats ได้ในคลิปต่อๆไป ถ้าได้ขึ้นไปที่สเตล่าเดี๋ยวจะเก็บดนตรีสดมาฝากกัน ขอบคุณมากสำหรับทุกๆการติดตาม ขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่มีให้ Highhats เสมอมา พี่หญิงซาบซึ้งมาก ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ